ภายใต้นโยบายของกรมที่ดินในการขับเคลื่อนและพัฒนาการบริการ โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร ได้พัฒนาคุณภาพการปฏิบัติงานและการให้บริการประชาชน ที่มาขอรับบริการมากกว่า 25,000 รายต่อปี ตามเกณฑ์การประเมินคุณภาพและการบริหารจัดการ ที่มุ่งเน้นด้านระบบงาน ด้านงานบริการ ด้านบุคลากร อาคารสถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อนำไปสู่สำนักงานที่ดินบริหารจัดการดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ดังนี้ การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการให้บริการ สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครบริการด้วยรอยยิ้ม สะดวก รวดเร็วเข้าถึงง่าย เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาโดยไม่หยุดพักเที่ยง มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ Action Plan แผนบริหารความพร้อมต่อสภาวะวิกฤต เพื่อการบริหารจัดการงานในสำนักงานที่ดิน เช่น มีช่องให้บริการที่มีหน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งสองด้าน สำหรับประชาชนตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่เจ้าหน้าที่จัดทำขึ้น มีระบบแจ้งเตือนและติดตามให้ผู้รับบริการมาดำเนินการต่อ กรณีกระบวนงานที่ไม่แล้วเสร็จภายในวันเดียว ทางหนังสือแจ้งเตือน ทาง LINE แอดที่ดินกรุงเทพมหานคร และตรวจสอบสถานะการดำเนินงานคำขอออกใบแทนผ่านอินเทอร์เน็ต และจัดทำโครงการ Land Flow ไถ่ถอนฉับไวรับโฉนดทันที ยกระดับคุณภาพการให้บริการในรูปแบบ One Stop Service การป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ มีการจัดทำแผนป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ ที่เป็นการปลุกจิตสำนึกการต่อต้านการทุจริต และส่งเสริมบุคลากรให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เปิดช่องทางให้ผู้รับบริการสามารถร้องเรียนหรือแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับงานบริการผ่านทางกล่องรับความคิดเห็น LINE แอดที่ดินกรุงเทพมหานคร Facebook โทรศัพท์ หรือเข้าพบเจ้าพนักงานที่ดิน มีชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่แก้ไขปัญหา และติดตามปัญหาจากการให้บริการจนได้ข้อยุติตามอำนาจหน้าที่ การจัดระบบตรวจสอบและปรับปรุงฐานข้อมูลทะเบียนที่ดิน และควบคุมคุณภาพของงานบริการ เจ้าพนักงานที่ดินและหัวหน้าฝ่ายทะเบียน ได้กำชับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้ความสำคัญในการตรวจสอบและปรับปรุงฐานข้อมูลทะเบียนที่ดิน และการสแกนข้อมูลสารบบที่ดินให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ครบถ้วนทุกรายการในทุกวัน และปัจจุบันการตรวจสอบภาพลักษณ์โฉนดที่ดินและหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ห้องชุดในระบบฐานข้อมูล เรียบร้อยแล้ว 100% การเร่งรัดงานบริการประชาชน ด้านทะเบียน มีการจัดทำบัญชีคุมงานค้างทุกประเภท และยังตระหนักถึงผู้ขอรับบริการในการยื่นคำขอประเภทเบ็ดเตล็ด เพื่อการลดขั้นตอนและระยะเวลาการให้บริการ ด้านรังวัด บริหารจัดการงานบริการด้านรังวัดในภาพรวมทั้งหมด ให้เป็นไปตามขั้นตอนอย่างชัดเจน ประกอบด้วย บริหารการนัดรังวัดและเร่งรัดติดตามงานให้เสร็จเฉลี่ยต่อคนต่อเดือน เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน คิดเป็นร้อยละ 100 เร่งรัดงานค้างเกิน 30 วัน จากวันนัดรังวัดแรกให้เป็นศูนย์ ผ่านการประชุมชี้แจงและติดตามผลประจำสัปดาห์ โดยควบคุมคิวรังวัดและงานค้างในมือช่าง อยู่ในระดับใกล้เคียงกันตามมาตรฐานกรมที่ดิน งานรังวัดคงค้างทุกเรื่อง สามารถตรวจสอบได้อย่างถูกต้องครบถ้วน ตรงตามบัญชีรายละเอียดเงินมัดจำรังวัด การสนับสนุนงานนโยบายของกรมที่ดิน สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก GECC ในระดับพื้นฐานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ได้รับการคัดเลือกสำนักงานที่ดินบริหารจัดการดีเด่นอันดับ 3 กลุ่มงานสำนักงานที่ดินกรุงเทพ สำนักงานที่ดินจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 และมีผลการประเมินด้านคุณธรรมประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ระดับคุณธรรมต้นแบบ และผลการประเมินการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมกรมที่ดิน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ระดับดีเด่น ตลอดจนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าถึงแอปพลิเคชัน Smart Lands ซึ่งรวบรวมการให้บริการต่างๆของกรมที่ดิน เช่น การนัดจดทะเบียนล่วงหน้าผ่าน EQ Lands ที่มียอดจองคิวกว่า 2,500 ราย โดยประชาสัมพันธ์ผ่าน LINE @ที่ดินกรุงเทพมหานคร และ Facebook ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 7,500 ราย การชำระเงินค่าธรรมเนียมผ่านระบบ e-payment บริการแบบสังคมไร้เงินสด โดยในปีที่ผ่านมาได้จัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านระบบ e-payment คิดเป็นร้อยละ 32.05 มีห้องน้ำประชาชนที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานส้วมสะอาด HAS จากกรมอนามัย และรางวัลห้องน้ำสะอาดแห่งปียอดเยี่ยมระดับภาค ประจำปี 2567 นอกจากนี้ สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร ยังให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมต่อสังคม CSR โดยจัดทำโครงการคลินิกที่ดินปันสุขเพื่อสังคม ให้คำปรึกษาปัญหาเรื่องที่ดิน สร้างความรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้แก่ประชาชน และเสริมสร้างภาพลักษณ์หน่วยงานในฐานะองค์กรภาครัฐ ที่ให้บริการด้วยความโปร่งใส เข้าถึงง่าย และยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ปัจจุบันสำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร ได้ตระหนักถึงการพัฒนาการให้บริการ เพื่อให้ประชาชนผู้มาติดต่อได้รับบริการอย่างรวดเร็ว และเกิดความพึงพอใจอย่างสูงสุด จึงได้จัดทำโครงการสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ ดังวิสัยทัศน์กรมที่ดินที่ว่า เป็นองค์กรชั้นนำในการคุ้มครองสิทธิด้านที่ดิน การจัดการข้อมูลระบบแผนที่ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และพัฒนาคุณภาพการบริการอย่างมีธรรมาภิบาล